เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา แนะนำการดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ ในการอบรมข้อมูลสารสนเทศนะครับ ก็เข้าที่หน้าเว็บสปป.บึงกาฬนะครับ ก็เข้าสู่หน้าหลักครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นชื่อไอ้กลุ่มนะครับตัวนี้นะครับ กลุ่มนโยบายและแผนนะครับ ตัวนี้ ก็คลิกเข้าไปที่กลุ่มนโยบายและแผนนะครับ ก็จะเห็นหัวข้อการอบรมนะครับ อ่า ตัวนี้ ที่เราเพิ่งอบรมไปนะครับ ในวันที่สองนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ในการอบรมนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น สามหัวข้อนะครับ สำหรับท่านไหนที่ได้เข้าอบรมเกี่ยวกับระบบอะไรก็ให้ ดาวน์โหลดระบบนั้นนะครับ จะแยกอย่างนี้นะครับ จะมี ดี เอ็ม ซี บี โอ บี นะครับ ซี ซี ที แล้วก็ e-budget นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแค่ ดี เอ็ม ซี พอนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปที่ ดี เอ็ม ซี นะครับ รอนิดหนึ่งครับ ทีนี้ก็เห็นหน้าเกียรติบัตรนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเนี่ย เลื่อนนะครับ เลื่อนตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงไปนะครับ จนถึงหน้าสุดท้ายก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ย ดาวน์โหลดมาหมดแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเรา search เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นชื่อนะครับ เนื่องจากว่ายังดาวน์โหลดไม่เสร็จอ่าอย่างเช่นเนี่ยดาวน์โหลดถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ดูสังเกตที่หน้าสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบสาม ทีนี้เนี่ยอย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่า อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปหน้าแรกนะครับ ทีนี้ ก็ให้เราเนี่ยกด Ctrl บวก F นะครับ ปุ่มนะครับ ปุ่ม Ctrl บวก F นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น ปุ่มที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ซี ที อาร์ แอล นะครับ บวก F นะครับ ให้เรากด โอเคนะครับ ก็กด Ctrl F มันจะขึ้นช่องนี้ขึ้นมาครับ ให้เราพิมพ์ชื่อเราลงไปนะครับ จะพิมพ์ชื่อหรือนามสกุลนะครับ ห้ามพิมพ์ชื่อและนามสกุลพร้อมกันนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าอุดมนะครับ ทีนี้ครับก็กด enter นะครับ นะเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นชื่อเราแล้ว ตอนนี้คือว่าให้ดูว่า เนี่ยเห็นชื่อแล้วละอุดม ก็ให้สังเกตดูนะครับ ถ้ามีหลายท่านนะครับ ชื่ออุดมเนี่ย ตรงนี้มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในนี้เนี่ย มีท่านที่ชื่ออุดมเพียงแค่ท่านเดียวนะครับ และให้เราดูว่าตอนนี้เนี่ยอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะครับ ของคุณอุดม วิธีสังเกตนะครับ ก็ดูตรงนี้ เหน้าที่ สามร้อยแปดสิบแปด นะครับ ทีนี้เนี่ยจะแนะนำในการดาวน์โหลดมาให้เป็นเฉพาะของเรานะครับ ก็ไปที่ รูปเครื่องปริ้นนะครับ คลิกเข้าไป พิมพ์นะครับ เครื่องปริ้น อ่าทีนี้จำหน้าได้ไหมครับ สามร้อยแปดสิบแปด ผมก็คลิกพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ พิมพ์ครั้งที่สอง ก็คลิกเข้ามาครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเลือกนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่มีนะครับอ่าธรรมดาจะเป็นเครื่องปริ้นทีนี้เราจะบันทึกเป็นแบบ พี ดี เอฟ นะครับ ก็คลิกที่บันทึก พี ดี เอฟ แล้วเราเลือกหน้านะครับกำหนดเอง สามร้อยแปดสิบแปด นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ย ก็จะขึ้นชื่อเราขึ้นมา ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรานะกด พิมพ์เลยนะครับ ด้านล่าง เลือกหน้าที่ต้องการนะครับ สามสิบแปด แล้วก็มาคลิกพิมพ์ด้านล่างนะครับ บันทึกนะครับ ตัวนี้บันทึก ก็กดบันทึกนะครับ บันทึกใส่หน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะใส่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ อบรมต่างๆครับ ก็พิมพ์นะครับ นายอุดมนะครับ กด save นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบชื่อนะครับของเรา อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็อบรมต่างๆครับ เนี่ยแล้วก็จะมีครับนายอุดมขึ้นมา อ่า โอเคนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ ขอบคุณครับ